ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีแถลงข่าวพิธี5 ศาสนาถวายพระราชกุศลรัชกาลที่ 9 ที่ปราสาทสัจธรรมเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี นายธวัชชัย ศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีแถลงข่าวการจัดงานพิธี5 ศาสนา ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยมีนางวรากร วิริยพันธ์รองประธานบริหารปราสาทสัจธรรม เรือตรีปราโมทย์ ทับทิมปลัดเมืองพัทยาและนางสุภาวีบำรุงศักดิ์วัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีร่วมแถลงข่าว โดยนายธวัชชัย ศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้กล่าวว่า ด้วยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระปฐมบรมราชโองการเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2493 ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ชัดแก่พระสกนิกรชาวไทยและชาวโลกทุกคนว่าพระองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเป็นอเนกอนันต์ด้วยพระวิริยะอุตสาหะทรงดำรงพระองค์ในหลักทศพิธราชธรรมทรงอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์สุขของราษฎร และเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติในด้านการพระศาสนาพระองค์ทรงดำรงอยู่ในฐานะเป็นพุทธมามกะและทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกทรงให้การอุปถัมภ์สนับสนุนศาสนาทุกศาสนาอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน ทั้งนี้จังหวัดชลบุรีจึงได้ร่วมกับปราสาทสัจธรรมและส่วนราชการต่างๆจัดโครงการพิธี5 ศาสนาเพื่อถวายพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 ธันวาคม 2566 นี้ที่ปราสาทสัจธรรมเพื่อสร้างความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของทุกศาสนามุ่งหวังให้ทุกคนทุกศาสนาละ ชั่วทำดีและสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขสนับสนุนให้เกิดการบูรณาการความร่วมมือของผู้นำศาสนาหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนข้าราชการและประชาชนทุกภาคส่วน โดยส่งเสริมให้ศาสนิกชนร่วมกันเทิดทูนในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นำพลังศาสนามาเป็นพลังขับเคลื่อนไปสู่ความร่วมมือในการสร้างความเข้าใจอันดีเพื่อให้เกิดความสมานฉันท์ของคนในชาติอย่างยั่งยืน โดยภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วยในวันที่ 5 ธันวาคม 2566 เป็นพิธีบรรพชาสามเณรจำนวน 300 รูป โดยสามเณรที่เข้าร่วมกิจกรรมจะเดินรับบิณฑบาตเช้าที่ตลาดใหม่และตลาดลานโพนาเกลือระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 ธันวาคม วันที่ 6 ธันวาคม 2566 เป็นกิจกรรมการเสวนา 5 ศาสนา มิตรภาพกับการสร้างสังคมสันติสุขในมิติศาสนา โดยผู้แทนศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาซิกข์ พราหมณ์ และฮินดู ในวันที่ 9 ธันวาคม 2566 พิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวน 400 รูป พิธี 5 ศาสนา ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ชมการจัดนิทรรศการในหลวงรัชกาลที่ 9 และผู้เข้างานสามารถร่วมทำความดีด้วยการบริจาคโลหิตเป็นต้น News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน